โอ้เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ มดในดินมดในกระถางค่ะ เพียบกันอย่างนี้เลยค่ะอู้มากัดกินรากพืชของเราค่ะ ทุกคน นี่ก็อย่าปล่อยไว้ค่ะ ตักช้อนนี้นะคะ กำจัดมดหนอนแมลงกันอย่างง่ายๆ ช้อนนี้เลยค่ะทุกคน มดดำมดแดงมดคันไฟ หอยทากนะคะ ปวกค่ะได้หมดเลยค่ะ โรยช้อนนี้เลย เยอะแม่ก้อยขอสองช้อนเลยค่ะ เยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ละโอ้ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ทำใช้เลยทุกคนสำคัญอย่าลืมนะคะฉีดพ่นสูตรนี้ด้วยค่ะ กำจัดมดหนอนแมลงกำจัดเพลี้ยไฟไรแดง มดหนอนแมลงที่ดื้อๆเจอสูตรนี้เลยจ้า ไปไม่เหลือจ้า แถมสูตรนี้ยังเป็นปุ๋ยด้วยนะคะพ่นเลย โอ้ไปเลยจ้า กำจัดมดในดินมดในกระถางอย่างง่ายๆทำใช้เลยค่ะ โอ้ พริกค่ะออกดอกดีมากๆเพื่อนๆ ดอกเพียบกันอย่างนี้เลย สูตรนี้เลยค่ะ กระตุ้นการติดดอกออกผลกันอย่างง่ายๆเลย ปลูกมะนาวนะคะ เป็นอาการอย่างนี้นะคะ เขาเรียกเป็นโรคแคงเกอร์นะคะ เชื้อราเยอะค่ะ เราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยจ้า แก้โรคแคงเกอร์ ที่เกิดในพืชตระกูลส้มมะนาวส้มโอนะคะ ฉีดพ่นเลยเลยค่ะ โอ้ น้อยหน่าค่ะฉีดพ่นเลยกำจัดเพลี้ยแป้ง ที่มากวนน้อยหน่านะคะฉีดพ่นเลยจ้ะ โอ้ข้าวโพดก็โตแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะต้นไม้ของใครไม่งามไม่สวยนะคะมะนาวพริกไม่ติดดอกออกผลสักทีทำแบบนี้เลยค่ะแถมสูตรนี้ยังกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ สูตรเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะใส่อะไรก็ดกใส่อะไรก็สวยแถมยังกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติกำจัดหอยทากได้เป็นอย่างดีกำจัดมดหนอนแมลงที่มากัดกินรากพืช ครั้งนี้นะคะหัวใจหลักของงานแม่ก้อยใช้ปูนขาวโดโลไมต์จากเปลือกหอยนะคะ โดโลไมต์จากเปลือกหอยทำมาจากเปลือกหอยค่ะตำหรือปั่นบดจนละเอียดอย่างที่เพื่อนๆเห็นอย่างนี้เลยนะคะปูนขาวมีธาตุอาหารรองจ้ามีแคลเซียมและมีแมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุสารอาหารที่สำคัญมากๆเร่งการติดดอกออกผลติดผลดีดอกไม่ร่วงผลดกลูกใหญ่แข็งแรงค่ะด้วยปูนขาวโดโลไมต์จากเปลือกหอยเลยค่ะความลับเลยเพื่อนๆเพื่อนท่านไหนที่ปลูกทุเรียนนะคะใช้ปูนขาวโดโลไมต์ไปโรยที่หน้าดินรอบโคนต้นทุเรียนเลยจ้าป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแก้ใบเหลืองจุดด่างช่วยปลดปล่อยและธาตุสารอาหารในดินส่งสู่ต้นพืชผักทุกชนิดเลยค่ะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราก็ปูนขาวเลยค่ะ ปูนขาวโดโลไมต์จากเปลือกหอยมีฤทธิ์เป็นด่างมีแคลเซียมคาร์บอเนตและแมกนีเซียมคาร์บอเนตอัตราการใช้นะคะเราใช้นะคะหนึ่งหรือสองช้อนนะคะต่อหนึ่งกระถางเล็กๆอย่างนี้เลยเพื่อนๆดูเคลของแม่ก้อยจากเหลืองๆนิดๆค่ะตอนนี้งามมากแตกใบแตกยอดดี เพื่อนท่านไหนนะคะไม่มีปูนขาวนะคะต้องการแบบเร่งด่วนนะคะแม่ขาสามารถใช้เปลือกไข่แทนได้เช่นกันนะคะเปลือกไข่ก็มีแคลเซียมคาร์บอเนตและแมกนีเซียมคาร์บอเนตอย่างง่ายๆค่ะเพื่อนจะตำหรือปั่นนะคะแนะนำว่ายิ่งปั่นละเอียดยิ่งดีค่ะอันดับต่อไปนะคะก็เป็นผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตเครื่องดื่มชูกำลังและน้ำยาล้างจานนะคะกำจัดมดหนอนแมลงได้เด็ดขาดมากๆค่ะเริ่มด้วยกันเลยค่ะน้ำสะอาดนะคะหนึ่งหรือสองลิตรเลยจ้า ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะคะปูนขาวนะคะหนึ่งช้อนจ้าปูนขาวค่ะ ปูนขาวเปลือกหอยโดโลไมต์ค่ะช้อนนี้ดีจริงค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ทำมาจากหอยแครงเปลือกหอยต่างๆค่ะพืชไม่งามต้นเล็กแค่แกนค่ะแม่ สูตรนี้เลยจ้าไม่มีปูนขาวค่ะแม่เราใช้นะคะเปลือกไข่แทนได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เร่งการแตกรากฝอยเร่งใบเร่งยอดป้องกันดอกร่วงนะคะเราใส่เปลือกไข่ค่ะ สองช้อนชานะคะ ติดดอกดีดอกไม่ร่วงผลดกผลสวย และอันดับต่อไปเลยค่ะเร่งดอกเร่งผลตึมนะคะพริกติดดอกดีค่ะมะเขือมะนาวนะคะใช้ได้หมดเลย ดอกเพียบผลดกอย่างง่ายๆนะคะเราใส่ผงชูรสลงไปค่ะหนึ่งช้อนชาจ้า ลงไปเลย นะคะติดดอกดีดอกไม่ร่วงค่ะรักษาขั้วดอกได้เป็นอย่างดี พืชผักนะคะใบเขียวใบใหญ่ใบสวยค่ะระเบิดราก เร่งยอดได้เป็นอย่างดีจ้า เครื่องดื่มชูกำลังสองฝานะคะ อันดับต่อไปค่ะกำจัดมดหนอนแมลงขั้นเด็ดขาด น้ำยาล้างจานเลยจ้ะ ทำให้ไข่หนอนแมลงนะคะไม่สามารถฟักเป็นตัวได้ค่ะน้ำยาล้างจาน สองช้อนชานะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วใช้ได้เลยจ้า เพื่อนท่านไหนนะคะไม่รีบร้อนอะไรนะคะก็สามารถทิ้งไว้หนึ่งคืนได้เช่นกันค่ะ เมื่อหน้าตาค่ะครบหนึ่งคืนจะเป็นยังไงคะแม่ขานี่ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ ปูนขาวเปลือกหอยโดโลไมต์นะคะก็จะใสอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะมาดูวิธีใช้เลยค่ะแม่ก้อยขอพาเพื่อนๆนะคะใช้ปูนขาวโดโลไมต์นะคะ นี่แบบแห้งก่อนเลยนะคะ เราใช้นะคะหนึ่งช้อนนะคะต่อหนึ่งกระถางนี้เลยค่ะโรยไปที่ หน้าดินหน้ากระถางนี้นะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราจ้าช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะกำจัดหอยทากตัวเล็กๆหอยทากหอยเวียนค่ะได้หมดเลยค่ะ ใช้ยังไงคะแม่ขาเราจะใช้นะคะเดือนละครั้งนะคะ พริกค่ะแก้อาการพริกใบหงิกงอสำหรับพริกนะคะเราก็โรยไปที่ใบอย่างนี้นะคะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะตอนเช้าเพื่อนๆก็มาราดน้ำสะอาดตามนะคะสำหรับแก้อาการพริกใบหงิกงอนะคะ ทำไมเพิ่งรู้พืชไม่งามไม่สวยเขาใช้ช้อนนี้กันเลยค่ะแค่โรยพืชก็งามเลยจ้า มะกรูดค่ะแม่มะกรูดใบแหว่งหมดเลยหนูหาตัวก็ไม่เห็นค่ะง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ โรยเลยค่ะรอบๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะตอนเช้าเพื่อนๆก็มาราดน้ำสะอาดตามนะคะ ของดีจริงปูนขาวเลยจ้ะ ลงดินก็กำจัดหอยทากป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยจ้ะ เสร็จแล้วนะคะมาดูวิธีใช้เลยค่ะใช้แบบเป็นปุ๋ยแห้งไปแล้วเนาะเราโรยปูนขาวไปแล้วนะคะใช้เป็นแบบปุ๋ยน้ำค่ะ เราเทใส่ลงไปค่ะหนึ่งแก้วนะคะหนึ่งแก้วน้ำดื่มนะคะประมาณนะคะ ต่อที่ฉีดพ่นหนึ่งลิตรค่ะใส่ลงไปแบบนี้เลย ที่ฉีดพ่นสองลิตรนะคะก็ใส่ไปเช่นกันนะอันนี้แม่ก้อยใส่ไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้ามาฉีดพ่นเลยค่ะ นี่ต้นเขียวแม่ก้อยกำลังงามๆเลยเพื่อนๆสังเกตนะคะจากต้นเล็กแค่แกนตอนนี้แบบโอ้โหกอใหญ่มาก เคลใบใหญ่ใบสวยเร่งยอดได้เป็นอย่างดีค่ะโอ้โหยอดเยอะกันอย่างนี้เลยเดี๋ยวดูสิคะโอ้โห เขียวมาก เขียวแข็งแรงอย่างนี้เลยฉีดพ่นเลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยนะคะน้ำนะคะยี่สิบลิตรน้ำเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนเลยค่ะแบ่งครึ่งเลยค่ะ กระตุ้นการแตกใบแตกยอดปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยกำจัดมดหนอนแมลง น้ำด่างน้ำแคลเซียมอย่างง่ายๆนะคะปูนขาวเลยค่ะแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ หนึ่งช้อนเลยค่ะต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะแบ่งครึ่งเลย ช่วงนี้ฝนตกสลับกับร้อนนะคะต้นไม้โทรมมาก ใช้สูตรนี้เลยค่ะ สองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ ยาล้างจานเลยค่ะกำจัดมดหนอนแมลงเพื่อนหลายท่านถามมาเยอะไหมคะหอยทากเยอะมากๆฝนตกติดต่อกันนะคะ เพิ่ม น้ำยาล้างจานลงไปค่ะสองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะแล้วก็ไปราดรถฉีดพ่นได้เลยตรงไหนมีหอยทากเยอะๆนะคะ ไปราดเลยค่ะ โอ้ผักกินใบค่ะหวานกรอบรสชาติดีกำจัดหนอนผีเสื้อตอนกลางคืนได้ด้วยจ้าฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆไล่มดไล่แมลงได้ด้วยค่ะใครปลูกมะเขือยังไม่เคยได้กินมดแมลงเยอะสูตรนี้เลยจ้า โอ้กล้วยไม้กำลังงามๆค่ะฉีดพ่นเลยค่ะแล้วก็เน้นไปที่รากด้วยนะคะ เน้นไปที่วัสดุปลูกเลย กำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่ไม้เยอะๆในหน้าฝนทำให้กล้วยไม้ออกดอกดีตลอดทั้งปีค่ะพริกดกสวยมากๆค่ะต้นไหนก็ดกค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลย โอ้มะม่วงจ้าแตกใบแตกยอดใหม่เพียบเลย กระตุ้นการแตกใบแตกยอดกระตุ้นดอกทำให้ติดดอกออกผลไวๆปลูกมะนาวไปหลายปีแล้วนะคะยังไม่ติดดอกออกผลค่ะ แนะนำว่าเพื่อนๆควรตัดแต่งกิ่งเลยนะคะนี่หลังจากที่ติดดอกไปแล้วติดผลแล้วค่ะ โอ้เยอะมาก โอ้แต่เห็นมีมดแมลงเข้ามากัดกินยอดแล้วค่ะเราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลย ทำให้ยอดแข็งแรงมีฤทธิ์เป็นน้ำด่างอย่างง่ายๆนะคะกำจัดมดแมลงได้ด้วย โอ้ฝรั่งค่ะจับผลแล้ว ผลจะได้สวยๆโอ้เห็นมีมดมากวนค่ะฉีดพ่นเลย โอ้ฝรั่งติดผลแล้วค่ะฉีดพ่นเลยสำคัญนะคะอย่าลืมนะคะลาดรถสูตรนี้ที่ใช้พุ่มด้วยจ้า ใช้พุ่มใช้กิ่งมาทางไหนลากมาแล้วลาดนี่ค่ะ แล้วก็ลาดให้ชุ่มทั้งต้นเลยค่ะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะทำแบบนี้เลยค่ะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ